สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อของไปหลายที่ค่ะ ก็ไปซื้อของมานะ ตอนแรกก็ไปซื้อไปร้านขายยาก่อน ร้านขายยาเราก็เสร็จแล้วเราก็ไปแวะร้านที่ไปซื้อยาสีฟันที่ติดกับฟันปลอมอะ่ะ ที่ติดฟันปลอมนะได้มาโอ้อันนี้กล่องหนึ่งก็ ห้าสาม ก็150 บาทต่อหนึ่งนั้นเนาะ150 160 บาทนะตอนเนี้ย เอามาสี่อัน ยาสีฟันที่ติดฟันปลอมนะ แล้วก็เราก็ซื้อเบียร์เบียร์ดำค่ะ เบียร์ดำแกดื่มเบียร์ดำเนาะ เฟรนแกกินเบียร์ดำก็ซื้อมาสามขวด แล้วก็ ซื้อย้อมผม แบบ ซองนี้ ซื้อมาหนึ่งค่ะ จะย้อมเพราะว่าปกปิดผมหงอกหน่อย ต่อไปซื้อขนมแบบนี้นะ ซื้อขนมแบบ เยลลี่แบบให้เด็กไปฝากลูกฝากหลานซื้อ แล้วก็ ซื้อลูกอมด้วย ลูกอมไป เผื่อนั่งบนรถเนาะแล้วก็ซื้อ องุ่นมากินค่ะองุ่น แล้วก็ มันฝรั่งที่แบบเล็กๆ เดี๋ยวต้มให้แกค่ะ ซื้อนมด้วย ซื้อนมแล้วก็ซื้อ โค้กด้วย ซื้อโค้กหนึ่งขวด แล้วก็ซื้อองุ่นอีกเนี่ย อันนี้3ยู35 339ก็ประมาณ3ยูโรนะ 90 บาทแพงเหมือนกันนะ แพงเหมือนกันนะ และเราก็ซื้ออันนี้ด้วยนะ ซื้อช็อกโกแลตที่ผสมเหล้าอ่ะ เอาไปไทยค่ะ ไปฝาก แล้วก็ ซื้ออันนี้ กิน ผสมกับขนมปังน่ะ ช็อกโกแลตเนาะนูเทลเลอร์น่ะ แล้วก็1 กิโลมันก็ประมาณ6ยูนะ6ยูโร6 38ก็ ประมาณ180 190 บาทต่อหนึ่งนี้ก็ไม่แพงนะถ่ายท่าที่ไทยมันแพงเนาะแล้วก็เลยซื้อน้ำมาจ้ะ คือเราก็ไปหลายที่เสร็จแล้วเราซื้อของนี้เสร็จแล้วเราก็ไปธนาคารค่ะ เพื่อ เอาเงินไปไทยไปใช้ไปแลกที่นู้นเนาะไม่อยากโอนไปก็ ถือไปบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ไม่มีเยอะหรอกแฟนไม่ใช่แฟน ได้ผัวรวยเราไม่ใช่มีแฟน คนที่มีฐานะเท่าไหร่เราก็ไม่มีหนี้มีสินเราก็อยู่ได้ค่ะ เราได้ผัวแก่เราก็ดูแลกันไปเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า